ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ฝนจะพาไปเที่ยวสวนองุ่นนะคะ ที่จะมีทั้งองุ่นเคียวโฮ คือองุ่นสีม่วงๆหวานๆนะคะ แล้วก็จะมีอะไรนะมัสกัตโตะ คือองุ่นเขียวที่ไม่มีเม็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเด็ด ตัดกันเก็บกันเองที่สวนเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอามาจ่ายกัน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ บ๊ายบาย
เขาจะมีให้เราชิมก่อนเข้าสวนนะคะこんにちは。
はい、こんにちは。
シャインマスカットはもう
あるよ、これ。
取って OK？
うん、OK だよ。
はい。これがそうですか？
そうです。
あ、ちっちゃいのは？
ちっちゃいのはちょっとハウスのだけど、それもシャインマスカットだよ。うん、ハウスだから小さいの。もうそっちの土台に。兄ちゃん、これ。
เขาจะมีให้เราชิมก่อนเราเข้าไปเก็บนะคะこれシャインマスカットじゃないでしょ。このお尻じゃなくて。
何なの？
ก็จะมีขายด้วยนะคะ ไปเก็บกัน นี่
自分でもいいですか？はい、もぎってくれるんだね。
はい。
พวงใหญ่ๆเลยค่ะ สวยๆ ไปเอามาเลย โอ้พวงใหญ่ๆเลย อันนี้น่าจะ กิโลหนึ่งได้เลยนะคะเนี่ย ในถุง ในถุงสวยกว่า ในถุงสวยกว่า เอาในถุงอันนึงไหม เอาในถุงอันนึงไหม
はい。
ตัดเลยนะ ตัดตรงไหนอะเขาไม่ได้บอก อ๋อ ให้ดู ให้ดู โอ้ยฟองนี้เกือบกิโล กิโลได้นะคะ เอากี่พวง เอากี่อัน 3ดูไปยาวๆเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดู พันธุ์สีม่วงด้วยนะคะ โอ้ค่ะ มามามา อย่าไปแอบชิมของเขานะ อันนี้ เขียวโฮ อันนี้พันธุ์สีม่วงนะคะ จะเป็นพันธุ์เคียวโฮค่ะ พันธุ์สีม่วง พันธุ์สีม่วงมันจะ หวานหวานหวานจนแบบแสบคออ่ะ ฝนไม่ค่อยชอบนะคะ จะเอาไปแต่สีเขียวค่ะ นี่ นี่ อันนี้ไม่ใช่เคียวโฮนะคะ อันนี้เป็น เอ้ย ไม่ใช่เคียวโฮจะ ไม่ใช่มัสกัตโตะนะคะ จะเป็นพันธุ์อะไรอ่ะ เนี่ย ต้นจะบุ๋มๆค่ะ จะไม่ค่อยหวาน จะออกเปรี้ยวหน่อยๆ เราจะมาเอาแต่พันธุ์มัสกัตโตะ มาเยอะแยะเลย โอ้ยแต่มันไกลนะ อามารีน่า อยู่นู่น ไปเลย อ๋อ เป็นพันธุ์นี้ โชโฮเหรอ
うん。
ไม่ค่อยสวยเลยอันนี้ ปีนี้ฝนตกเยอะ จะไม่ค่อยสวยนะคะ นี่นี่นี่แอบดูได้ นี่ค่ะ แต่อันนี้เราไม่เอา ต้องเดินหลังค่อมๆนะ นี่คะ สวยไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บมัสกัตโตะก่อน กันต่อนะคะ ไปกลับไป ถ่ายรอบๆให้เขาดู นู่นไปถึงนู่นเลย องุ่นทั้งนั้นเลยค่ะ ตรงนี้ใหญ่มากเลย เอาตรงนี้ สวย สามพวงละ โอ้พวงใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราจะไปจ่ายเงินกันแล้วนะคะ อันนี้ เราจะมาเก็บแค่พันนี้เราก็เลยไม่ได้เดินดูเยอะเว้ยนี่ก็สวยอะเอาไปอันไหม จะเยอะไหมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยมาอีก ไม่ไกลจากที่บ้านนะคะโอ้ พวกนี้เป็นกิโลครึ่งนู่นน่ะ ไปน้ำ เลือกดีๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเจออย่างนี้ มันไม่ดี จะไม่จะได้เสียดายเงิน
もう入れますか？
เอาให้คุณยายคิดเงินนะคะ
あ、みんなシャインマスカットだね。
<laughs>
うん。
1キロいくらですか？
1キロ2000円です。
กิโลละ2,000เยนนะคะ
3000はないよ。
はい。
あ、あるわ。
<laughs>
2000円、今度3000円だわ。3000円です、2つで。いんない？一つ置いてもいいの？いんねぐらいうちで
<laughs> 大丈夫です。
売っちゃうからね。はい。ツヤがいいもんな。ちょうど4000円超えちゃうけど、4000円でいいです。
はい。
ツヤが違う。あ、こんにちは。もう、なんだ、
没有。
腰痛くなっちゃった。栗平やってた。腰痛くなっちゃった。
すごい大きいですね。
小さく作ると思ったんだけど、こんなに大きくなっちゃったんですよね。もう少し小さく作る。
<laughs>
でも去年の大きかったよ、一つで1 キロになったの。
そうですね。私もここ3年来ました。
あ、3年来ました。
はい。
あ、そう。はい、はい、そう。
はい。
4000ね。
どうもありがとうございます。
はい。はい、ありがとうございました。
あ、
はい。はい、はい、大丈夫です。
すいません。
ありがとうございました。
はい。ไหนดูสิ นี่ 4,000 เยนนะเยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ กำนี่นะคะ พวงเราจะนี่เป็นของเราแล้ว เราถือได้ นี่ พวงบุ้มๆอย่างนี้เลย กินให้จุกๆไปเลยค่ะ กินได้แค่ช่วงนี้ นี่ <laughs> มีความสุข เก็บไอองุ่นเสร็จแล้วนะคะ เราจะพามากินข้าว ไปดูในร้านกันค่ะこんにちは。ร้านสวยมากเลยค่ะ
飲み物は何？
บรรยากาศร้านน่ารักมากเลยค่ะ จะมีป้าทำอยู่คนเดียวนะคะ เหมือนวันนี้จะมีคนช่วยเลยปกติแค่อยู่คนเดียว นี่บรรยากาศข้างนอก อันนั้นเป็นต้น โมเมจิ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีนะคะ すいません、外出てもいいですか？อ๋อ อากาศดีมากเลยค่ะ นี่จะให้เพื่อนๆดู ตอนนี้ ใกล้จะถึงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ นี่เริ่มเปลี่ยนแล้ว เห็นไหมคะ นี่เป็นใบอย่างนี้ เป็นเหมือนโมมิจินะคะ ก็น่าจะโมมิจินั่นแหละค่ะ แต่มีหลายสายพันธุ์ อันนี้ยังไม่เปลี่ยนสีนะคะ นี่สวยนะคะ เปลี่ยนตรงนี้ก็จะเปลี่ยน สี อ๋อ มีนกด้วย ได้ยินเสียงนกไหมคะ จะเหมือนบ้านนะคะ ที่เขาเอามาเปิดเป็นคาเฟ่ กินข้าวลันจินะคะ ร้าน เดี๋ยวไปดูเมนูที่เราสั่งกันนะคะ